สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเรืองแสน วันนี้อากาศดีมากเลย ก็ไม่ได้หนาวมากนะพี่น้อง เดี๋ยวเชื่อมต่อกัน โทรหาคุณแฟนก่อน เอาของมาลงขายหวยพร้อมว่าซั่น ครับผม
เอ้ย
สวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดีครับ สบายดี
ทำอะไรอยู่
นอนเบิ่งหนัง ไปที่ยัง
กำลังจะไปซื้อผักชีมาอ่อม มาหมกใส่ปลา คุณแฟน
ยัง
หมกใส่ปลาที่อยู่ในหม้อนั้นไง
ตกแล้วยังสิมาหมกอยู่
หมก ยังไม่ได้หมก ก็แค่หมักไว้อย่างเดียวนั่นน่ะ ใส่ข้าวเบือ ใส่ปลาร้า ใส่ต้นหอม บัดนี้ก็สิไปซื้อผักชีมาใส่
แดดฮ้อนเบิดมื้อเลย เอ้า แต่เอ้าว่า
โอ้ย พี่น้องเบิ่งแหน่พุ้นนะ เบิ่งฮ้านเพิ่นพุ้นนะ เป็นจั่งใดบาดนี้ ไปเบิ่งเก้าอี้ใหม่ เบิ่งเก้าอี้ เก้าอี้ผู้จัดการนั่งเป็นแนวใด นี่เก้าอี้ผู้จัดการ
ฮ้อนอันนี้เป็นเบอร์ ฮ้อนแต่ห้องบ่
นั่น เห็นไหมล่ะ บ่นแล้วบอกให้ติดแอร์
เออ <laughs> มันลมได้อยู่
เออ ก็เอาพัดลม แล้วพัดลมในห้องตัวเองไม่เอามาตั้ง เอามายัง เออ ก็เอามาก็เปิด ทางนี้หนาวคือหยังนี่ เบิ่งเลย ออกจากบ้านเทื่อละเทื่อนี่ ยังแต่สิได้ตุ้มผ้าห่มออก
เป็นฝนสิตกว่าจักนะ
เป็นจั่งใดแน่ กินแล้วบ่ข้าว
มันฝนสิตกว่าจัก
ฝนตก ฝนก็ตกอยู่แล้ว
เบิ่งหนัง
ดูหนังเรื่องอะไร
หนังอีนา
<laughs> คุณชายข่อยขายของไปนะ
หนังอีนาคช่อง 3
ติ แล้ววันนี้ขายได้เท่าไหร่ละ ตอนนี้ยอดอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะ
ได้ประมาณ มันก็ได้แล้วประมาณ 1,000
โอ้ พี่น้อง มื้อนี้นี่หัวก็ได้เที่ยง เที่ยงๆ บ่ายๆ ได้ฮอดพัน
บัตรหรือบัตรเบิดนะ
บาดนี้เพื่อสิฮอดค่ำก็สิตกไปหา 2,000 อยู่ดอก 2,000 นี่
บัตรเบิด
เทิงทุนเทิงกำไร แต่ก็ยังดีพี่น้อง เพราะว่าของเขาซื้อมา เราจ่ายเงินสดหมดแล้วไง แล้วก็เราก็ขายได้เท่าไหร่มันก็เป็นของเรา ถือว่าไปได้ดี สู้ๆ
นอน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 
หามื้อหมื่น หามื้อหมื่น เทิงสิจ่ายค่าของ อันไหนมันขาดก็เอามาลง โอ้ ดีๆ พี่ อันแม่ FC บอกว่าให้เอาน้ำยาย้อมผมมาด้วย
ฮะ
น้ำยาย้อมผมมาปิดผมหงอก น้ำยาอะไรเนี่ย เวลาสงกรานต์ปีใหม่ เอาน้ำยาย้อมผมมาใส่ด้วย น้ำยาย้อมผมมีไหมเลย
มีแต่ย้อมผมหงอก
เออ
ย้อมผมดำ
มีเหรอ ดี
มี
ดีมาก อันไหนขาด
ย้อมผมหงอก ผมหงอก
มีค่ะ มีทุกอย่าง
พวกสีทองสีแดงยังไม่ได้เอามา เป็นเทศกาลยังเอามา
เออ เทศกาลเราค่อยเอามาลงตามเทศกาลใช่ไหม ช่วงปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เปิดพัดลมสองหน่วยฟัง
เอาปานนั้นละ คันเปิดแอร์มันสิบ่คุ้ม <laughs> ถ้าติดแอร์ใส่เดี๋ยวจะไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้ม หาเงินได้จ่ายค่าไฟอย่างเดียว
หาเงินจ่ายค่าไฟ
<laughs> เออ กำไรที่เหลือมอบให้ค่าไฟอย่างเดียว ถ้าติดแอร์ ติดหน่วยหนึ่งไว้พอได้นอน เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ ก็ได้นอน ปรับอากาศอยู่ในห้อง อันโต๊ะนี่ก็แม่เฒ่าได้พี่
ติดแอร์ก็จ่งไว้
ฮะ
จ่งไว้อันหนึ่ง สายติดแอร์ เอาหน่วยน้อย หน่วย 9,000 เพราะว่าห้องมันบ่ได้ใหญ่ ห้องแบบธรรมดา คันห้องใหญ่
แม่น
ประมาณ 10,000 10,000 12,000 13,000
แม่น ก็
อันนี้ 9,000 ก็เลยใช้
แม่น ก็ประมาณนั้นล่ะ เพราะว่าห้องเฮาน้อย ตามห้อง
มันได้สิใช้
เออ ก็บ่ได้เปิดคู่คืนดอก บ่คืนไหนหนาว จักหน่อยอันปีใหม่นี่ก็หนาวก็บ่ได้เปิด โอ้ หรูหรา หรูหรา
สร้าง ติดกะโหลอะไรสร้าง
ติ นั่น ใสๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งห้องนอนเป็นแนวใด ย่างไปเบิ่ง
บ่ได้ย่างไปนะ ติดกะโหลบ่ได้ไป
เอา ติดกะโหลว่า
ย่างไป
ขี้คร้านย่างอีก ย่างโซ่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
บ่ บ่
คือเว้าง่ายแท้ พี่น้องบรรยากาศดีดี วันนี้
ตอนนี้เราสินอนเบิ่งหนัง
โอ้ เอาหวัดดีพี่น้องเนี่ย เอาแนะนำพี่น้องมาซื้อของนำแน่ ผู้ไปเที่ยวเมืองพีน
มาเด้อ มาเด้อ มาแวะซื้อเครื่องซอยบ่าวเป้เด้อ ทางเข้านาคาเนาะ ข้างโรงสี
ชื่อร้านชื่ออะไรนะ มินิมาร์ทบ่าวเป้
ห้างขายเครื่องย่อยบ่าวเป้ มันมีเป็นมินิมาร์ท มันมีได้เปิดหลาย
ห่วย เข้ามาก็มีเบิดคู่อย่างก็เอิ้นมินิมาร์ทตัว เอา แนมแนม
มีเครื่องสำอาง เครื่องใช้หลายอยู่ บ๊ายบาย
ไปแล้วพี่น้อง ตามกระเยิม ขอบคุณพี่น้องเด้อที่ไปซื้อของอุดหนุนนำเพิ่น พี่น้องบางคนก็ว่าบ่กล้าเข้าดอก มันสะอาดโพด มันแบบ บ่ ราคาแบบ ราคาเบาๆ ราคาแบบพี่น้องซื้อได้นะพี่น้อง เฮาบ่ได้เอาของแพงมาลง ก็สะอาดบ่เป็นหยังดอก เข้ามาโลด สกปรกก็บ่เป็นหยัง ต้อนรับเบิดทุกแบบ ขนขี้ดินมาเฮาก็กวาดออกเอา บ่เป็นหยังดอก เฮาก็ทำความสะอาดออกเอา บางเทื่อมันไปเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ มีขี้ดินขี้ดอนเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยูดำให้เด้อ เอาเกี่ยวข้าวมา ก็เลยบอกกับเปเป้ว่า มาโลด ว่าซั่น เข้ามาโลด วันนี้น้องก้อยก็สิไปซื้ออันนี้เด้อนี่ ไปซื้อผักชีลาว เอามาหมกใส่ปลา แล้วก็ในเมืองน้อยๆ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง เช้านี้มาได้โทรคุยกับทางบ้าน โทรคุยคู่มื้อนั่นล่ะ ทุกชั่วโมงนั่นแหละ เห็นเพิ่นขายของ เห็นเพิ่นแบบว่ามีรายได้เฮ็ดงาน ยามมื้อแลงนี่บ่ แต่กี้น่ะบ่ บ่หลับบ่นอน นอนบ่เป็นเวลา ตั้งแต่ได้เฮ็ดงานนี่ นอนเป็นเวลา กินเป็นเวลา แทบสิบ่มีเวลาแบบ เข้าไปในเมืองก็ไปซื้อของอยู่ของกินอิหยัง บ่มีเวลา เพราะว่าเจ้าของน้องก็ออกเกี่ยวข้าว จะบ่มีคนเปลี่ยน นอกจากพาดีเลิกโรงเรียนมา จั่งสิมีคนเปลี่ยน เอามันปานนั้นล่ะ ทุกคนก็สู้ชีวิตเบิดทุกคนล่ะ เป้ๆ ก็เลยว่า สู้เอา บ่เฮ็ดบ่หาก็บ่มี เฮ็ดให้เรียบร้อยเบิดแล้ว ก็สานต่อเอาตั๊วบัดนี้ อ้าว พ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง บ๊ายบาย